โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะ พาไปชมการป้องกันอันดับในลานประลองนะฮะ ก็คือได้กระบองเหล็กมานี่เล่นง่ายขึ้นเลย สู้ได้เยอะนะครับ แต่ก่อนสู้ใครไม่ได้นะ เนี่ยฮะ ลุงตู่นะ ทีมเขาถึกมากนะครับ มีแค่ซูริวตัวเดียวไม่พอนะครับ พอได้กระบองเข้ามานี่สุดยอดฮะ มาก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะฮะ เริ่มมาใน turn แรกนี่โซนิกเราได้เปิดก่อนนะ ฝั่งเขานี่ส่วนมากจะเป็นปีศาจนะครับ จะมีฮีโร่แค่เมทัลไนท์นะครับ ที่เอาไว้ stun นะมาครับเริ่มมาใน turn แรกโซนิกเราเข้าไปฮะ ulti มีอีกาของโกเคสึนะครับ ไว้คอยรับ damage นะฮะ ก็เลยยังไม่ค่อยเข้านะ แทงเทียนเข้ามาไล่โจมตี เป็นการไล่โจมตีจากฝั่งฮีโร่ฮะ ฝั่งเขาไล่โจมตีมาก่อน แล้วก็เกลิวกันชูบฮะ ulti เข้ามา ต่อด้วยราชาทะเลลึกเข้ามาหวด แล้วก็ตามด้วยด้วงเข้ามาต่อยอีกหนึ่งที เยโลเกโลเข้ามาใบฮะ ใบไปที่ใครครับ ใบไปที่โกคิสึแล้วก็ฟินิกแมนนะ เราก็ไล่โจมตีสวนขึ้นไปนะครับ กระบองเหล็กไล่หวดเข้าไป 25 ล้านนะฮะ ฝั่งเขาก็ไล่โจมตีขึ้นมาจากด้วงนะ ติดหลบหลีกนะครับ ไม่เข้าไป อัศวินเข้าไป ulti ก่อนฮะ ในดอกแรก 49 ล้าน หวดอีกหนึ่งที 49 ล้าน แล้วก็เข้าไปอีก 55 ล้านอีกหนึ่งดอกนะฮะ อีการะเบิดหรือเปล่า น่าจะยังไม่ระเบิดนะ ดวงฝั่งเขาก็ไล่หวดสวนขึ้นมาจาก passive นะฮะ อีกายังไม่ระเบิดกระบองเข้าไปหวดครับตูม 64 ล้านนะ ติดไม่ยอท้อไปก่อน damage ก็เลยไม่เข้าอีกาเข้ามาระเบิด 1 ตัวแท่งเทียนเข้ามาไล่โจมตี อีกาตัวที่ 2 เข้ามาระเบิดแล้วก็เกียร์โลเข้ามาโจมตี โอ้โห กระบองเราติดใบนะใน turn นี้ ในรอบนี้นะฮะ turn หน้าไม่ได้ออก skill นะ ติดใบไป 3 ตัว passive จากทะเลฮะ ไปแล้วครับมีเท่าไหน ultimate เข้ามา ติด stun ไปอีก 4 ตัว โอ้โห ทั้งโดนใบทั้ง <laughs> เราจะได้ออก skill ไหมเนี่ย ทั้งโดนใบทั้งโดน stun นะฮะ อ่ะอีกาเราเข้าไประเบิด 1 ตัว ราชาไม่มีลูกไฟจิ้มหน้าฟินิกมา 1 ที โดน stun โดนใบฮะ ไม่ได้ทำอะไรละตานี้ เดี๋ยวโลเข้ามา 22 ล้าน แล้วก็ด้วงเข้าไปฮุก 1 ที มีเท่าไหร่ไม่มีลูกไฟนะ แทงเทียนไล่โจมตีนะครับ ติดเอาแล้วฮะไล่โจมตีมาอีกแล้วจากเกียโล ติดใบไปโอ้โหไม่ได้ออก skill 6 ตัวเลยนะฮะ turn ต่อไปเนี่ย ดูดิ โดนใบโดน stun หมดครับ ใบอีกแล้วฮะ stun ไปอีกหนึ่งดอก โอ้โห สวยแล้วฮะ อ่ะโกเก็ตสึแทงเข่าเข้ามาแล้วก็ passive อีกหนึ่งดอกฮะ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยทั้งใบทั้ง stun โอ้โห6ตัว ทะเลก็มาหวดที่โกเก็ตสึของเรา28ล้านนะครับยังยืนไหวนะ แทงเทียนเข้ามาจิ้ม แล้วก็เกียร์โลเข้ามาไล่โจมตีอีกหนึ่งดอกเอาเข้าไป ติด stun แล้วก็ติด stun โอเคเข้าสู่ turn ที่2นะฮะโซนิกติด stun โอเคสึฝั่งเขาไล่โจมตีมาจาก passive ของ แผ่นกลยุทธ์นะฮะ ฝั่งปีศาจไล่โจมตีมา ดวงเข้ามาหวดอีกหนึ่งดอก แล้วก็เกียร์โลเข้ามาใบอีกหนึ่งที โอ้โห ไป เร็วๆแล้วเข้าไปไล่โจมตี เอากระบองเราไม่ไล่เหรอ มาเกียร์โลฝั่งเขา ulti มาอีกครับ11ล้าน ชนะยังไงก่อนฮะ passive จากทะเลลึก มาอีกทีฮะ stun ไป4ตัวโดนใบโอ้โหแล้วก็ทะเลก็มาหวดฟินิกแมนอีก74ล้าน แหม เขามาหวดฟินิกอีกหนึ่งที92ล้านฟินิกแมนเสียชีวิตไป1ชีวิตฮะตามด้วยเกลิวกันชู buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีมเข้ามาอีก3ล้าน2แสน ต่อโดยด้วงเข้ามาหัวที่โกเคสึของเราอีกหนึ่งที13ล้าน6แสนนะฮะ passive อีกหนึ่งดอก อัศวิน จักรกลเอ้ยอัศวินไม่ใช่อัศวินเมทัลไนท์ฮะ ทะเลเข้ามาหวดโกเคสึโอ้โหดูเม็ดเจมทะเลฮะ เต็มหลอดแล้วอะ อ่ะ รูนระเบิด ulti เข้ามาอีก <laughs> อะไรเนี่ย ไม่มีลูกไฟแล้วฝั่งเขาไม่มีลูกไฟ ulti แล้ว กระบองเรา ulti ไม่ได้ฮะโดนใบหวดกระบองเข้าไปหนึ่งที แล้วก็โดนด้วงเข้ามาไล่โจมตีสวนฮะ400,000โกเฮสึฝั่งเขาไม่มีลูกไฟฝั่งเราลูกไฟเต็มเลยแต่ไม่ได้ ulti นะ เนี่ยฮะโดนใบโดน stun ฟินิกแมนลุกขึ้นมาอย่างไงต่อฮะซุยดิวเข้ามาไล่โจมตี ฟีนิกแมน ulti เข้าไปที่เมทัลไนท์ฆ่าไปแต่ไม่มีผลนะยังไงก็กลับมาใน turn นี้ เข้าสู่ turn ที่3นะครับโซนิกเราติด stun นะฮะไม่ได้ออก skill ไม่ได้ skill ก็ไม่ได้ buff ความเร็วให้เพื่อนนะ ไล่โจมตีจากฝั่งเขาอีกหนึ่งรอบฮะเม็ด gem ทะเลนี่เต็มฮะ ดวงเข้ามาหวด เกียร์โลเข้ามาใบฮะ ชนะได้ยังไงก่อนอ่ะ คือเลี้ยวเข้าไปได้โจมตี52ล้านดวงเข้ามาหวดที่โซนิกเราติดลบหลีก เกียร์โลเข้ามาใบอีกหนึ่งดอกฮะ โอเคในรอบนี้ เราไม่น่าจะโดนใบนะทะเลเข้ามาหวดที่ฟินิกแมน24ล้านลงไปนอนอีกหนึ่งรอบฮะ ตามด้วยเกลิวกันชูบฮะปรับกระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีม passive จากทะเลติดเมเท่าในฮะระดมยิงสุดขีดเข้ามาติด stun ไป2ตัวต่อด้วยทะเลเข้ามาหวดที่โบรอสของเรา14ล้าน เลือดขาวเรายังเหลือเยอะอยู่นะ ต่อด้วยดวงเข้ามาหวดโกเคสึอีก13ล้าน6แสน passive ติดอีกหนึ่งรอบฮะ ระดมยิงสุดขีดเข้ามา stun กี่ตัวฮะ ในรอบนี้ stun 4ตัวครบเรียบร้อยฮะ turn นี้ ยังเหลือลูกไฟให้เมทัลไนท์ ulti อีกครับ ในดอกนี้ ไม่ได้ ulti ไม่ได้ออก skill ชนะได้ไงวะเนี่ย มาเอาไล่โจมตีจากกระบอง หวดเข้าไป48ล้านอ๋อแรงอยู่นะ เก็บเมทัลไนท์ฝั่งเขาไปได้นะครับ นี่ไล่โจมตีธรรมดานะโกเอสึเขาไม่มีลูกไฟ นี่แต่ว่าซูริวเราได้ ulti นะใน turn นี้ไปครับ หวดเข้าไป67ล้านไปอีก94แล้วก็ไปอีก78โอเค เก็บตัวใบฝั่งเขาไปได้นะครับฟีนิกแมนก็ ulti เข้าไปที่โกเคสึ26ล้านเข้าสู่ไม่เยื่อทอ มา ใน turn ที่4ฮะ ไล่โจมตีจากฝั่งเขา ไม่มีตัวใบไม่มีตัว stun ละอ๋อเราได้สวนใน turn นี้นะครับ โอเค turn นี้เราได้สวนละดวงหวดเข้ามาที่ฟินิก9ล้านเก็บฟินิกแมนฝั่งเราไปได้นะเป็นการไล่โจมตีจากฝั่งฮีโร่ฮะกระบองไล่โจมตีหวดเข้าไป20ล้าน โอเคดวงฝั่งเขาก็หวดคืนมา ทะเลเข้ามาหวดที่โกเกตสึ52ล้านยังยืนไหวนะฮะ ตามด้วย ดวงครับ หวดเข้ามาโกเกตสึอีก16ล้านยังยืนไหวไปกระบองเราหวดสวนฮะ ตูมไปก่อน1ดอก65ล้านเข้าสู่ไม่เยอะท้อไปเลยนะ ดวงไล่โจมตีมาจาก passive ครับ ทุบไม่ค่อยเข้าแล้วก็โกเคสึฝั่งเขามีลูกไฟก็เตะเข้ามา passive ติดฮะจากทะเล38ล้านหวดเข้ามาที่โบรอส โบรอสของเรามีลูกไฟฮะไปครับ บึ้ม33ล้าน แล้วก็ตามด้วย ระเบิดจากรูนฮะซุยริวไล่โจมตีเก็บโกเคสึไปได้แล้วตามด้วย ulti เข้าไป1ดอก38ล้าน เข้าสู่ไม่ยท้อ โกเคสึเตะเข้าไปที่หน้าด้วงฝั่งเขา16ล้านฮะ ยังไม่ตายนะอู้ถือกับเรื่องโกเคสึเตะเองตายเองนะครับเข้าสู่ turn ที่5นะโซนิกเราได้ ulti แล้วฮะ ไปครับหาผลสังหาร ulti ไฟ17ล้าน ไล่โจมตีจากฝั่งปีศาจฮะฝั่งเขา หวดเข้ามาที่โบรอสของเราน่าจะยืนไหวโอเคนิดเดียวนะเลือดอ่ะ ซุยริวเข้าไปไล่โจมตี ดวงเข้ามาหวดที่โซนิก ใครจะเป็นคนปิดงานฮะเราได้สวนคืนไปแล้ว ผางเข้าไป13ล้าน ไปอีก1ดอก18ล้านแล้วอีก1ดอก17ล้านยังไม่ตายนะโหถึกเอาเรื่องนะฮะ หวดสวนขึ้นมาจากด้วงครับ28ล้านไป กระบองเราปิดงานฮะ turn นี้15ล้านเรียบร้อยฮะ นึกว่าจะแพ้นะครับโดนยำเกือบครึ่งเกมอ่ะ แบบโดน stun โดนใบ6ตัวนะครับไม่ได้ออก skill เลยนะ มีแค่ตั้งรับนะครับ หลังๆมาตัว stun ตัวใบเขาตายก็ได้หวดสวนคืนฮะทั้งกระบองทั้งซุยริวโอเคฮะก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ